สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีธนู ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงานการเงิน ความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การทำงานเข้ามาอยู่ใบแรกนะคะ ก็เป็นเดือนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องงานการเริ่มต้นนะ การลงทุนต่างๆนะคะ ถือว่านะยังเกิดโอกาสแล้วเดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่การเดินทางด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าหน้าที่จะเข้ามานะทำให้คนที่เกิดราศีธนูนะคะ ได้รับโอกาสใหม่ๆในช่วงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายเนี่ย ตำแหน่งนี้ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ส่งผลดีนะ หน้าที่จะเข้ามานะนำข่าวดีหรือนำโชคกับเรื่องของการเงินมาให้ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ก็ส่งผลดีนะคะ หน้าที่จะเข้ามานะคะ คลี่คลายปัญหาให้หรือยังเข้ามาสนับสนุนนะคะ หรือผลักดันนะ คนที่เกิดราศีธนูอยู่นะ อาจจะเข้ามากดดันบ้าง แต่ถือว่ายังเป็นตำแหน่งนะที่ทำให้คนที่เกิดราศีธนูนะคะ ได้รับผลประโยชน์อยู่ในช่วงนี้ค่ะ และตำแหน่งนะคะ ของบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆ น่าที่จะเป็นตำแหน่งที่นำในเรื่องของโชคลาภการเงินมาให้ หรือคนที่อยู่ณบ้านหลังนี้นะคะ ก็น่าที่จะมีข่าวดีหรือความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกัน และตำแหน่งของญาติพี่น้องต้องระวังจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะ เรื่องของการถูกทรยศหักหลังนะคะ หรือการถูกใส่ร้ายป้ายสี หรือการทะเลาะวิวาทกันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะ ฉะนั้นยังต้องระวังในตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สุขภาพของญาตินะคะ อาจจะมีปัญหาก็ได้ค่ะ และตำแหน่งของบริวารลูกน้อง จะได้บริวารที่เก่งมากๆนะ เข้ามาช่วยเหลืองานนะคะ แต่ต้องถือว่าบริวารเป็นคนที่มีไหวพริบ มีเล่ห์เหลี่ยมค่อนข้างเยอะนะ ฉะนั้นคนที่เกิดราศีธนูเองอาจจะควบคุมบริวารลูกน้องยากนะ อาจจะต้องลงไปนะ ใส่ใจหรือต้องลงไปนะคะ ดูงานบ่อยๆหน่อยนะ และตำแหน่งของลูกหรือหลาน ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังสอบบรรจุคัดเลือก น่าที่จะมีข่าวดีนะคะ เกิดขึ้นกับเรื่องของการเรียนหรือการทำงานด้วยนะ และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนะ เดือนนี้อาจจะต้องระวังปัญหากัน หรือว่าต้องกระตุ้นกับเรื่องของการทำงานนิดนึงนะ เพื่อนร่วมงานอาจจะไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่ หรือว่านะคะ ในเรื่องของการทำงานร่วมกันเนี่ย มันอาจจะยังไม่ได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องแบบพยายามปรับกับเรื่องของการทำงานกันให้เยอะ และตำแหน่งของการช่วยเหลือยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือในช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดนะคะ ราศีธนูนะคะ อาจจะกังวลใจเรื่องการเงินนะ ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าไม่ต้องไปกังวลใจหรอกนะ คนใกล้ชิดคนรักหรือคนในครอบครัวจะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ ทุกๆเรื่องเลย โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนั่นแหละ จะเข้ามาคลี่คลายปัญหาให้ การทำงานในช่วงนี้นะคะ มีช่วงของไพ่หนึ่งไม้นะ ก็เป็นไพ่ของการเริ่มต้นงานใหม่อยู่แล้วนะ อาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆในช่วงนี้ ช่วงต้นเดือนน่ะ อาจจะเป็นช่วงที่ยังมีปัญหากับเรื่องของการทำงาน เราก็ต้องสร้างผลงานให้มากหน่อย แล้วก็ระวังปัญหากับเพื่อนนะ ร่วมงานในช่วงต้นเดือนบ้าง พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วนะ การทำงานจะเกิดโอกาสที่ดีนะ ไอ้ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือน จะได้รับการคลี่คลาย แล้วก็ทำให้เรื่องของการทำงานในช่วงกลางเดือนไปนะคะ เกิดโอกาสหรือว่าประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เดือนนี้ก็ขึ้นอิทธิพลของไพ่ราชินีเหรียญ ไพ่การเงินนี่เป็นไพ่เศรษฐีนีนะฉันถือว่าดวงการเงินนี่ยังเข้ามาอยู่ แต่เดือนนี้อาจจะต้องแบบควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึง โดยเฉพาะนะคะค่าใช้จ่ายในตำแหน่งของญาติพี่น้อง คู่ครองคนรักนะคะ แล้วก็นะคะลูกหลานหรือบริวาร อันนี้ให้ไปควบคุมละกัน โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนเนี่ยในเรื่องของการใช้จ่ายจะค่อนข้างมาก แล้วก็การทำธุรกรรมด้านสื่อออนไลน์อยากให้ระวัง เพราะว่าเดือนนี้เห็นอิทธิพลของไพ่การถูกหลอกถูกโกงอยู่ ฉะนั้นการเงินหรือการเคลื่อนไหวอะไรในช่วงต้นเดือนนะคะ อยากจะให้ระวังสำหรับคนที่เกิดราศีธนูพอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้ว ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะเริ่มกลับมาแล้ว แล้วก็ส่งผลดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนที่เกิดกำไรโชคลาภการเงินหรือผู้ใหญ่นะอาจจะเข้ามานะคะ ส่งเสริมดวงด้านการเงินด้วยนะ ซึ่งทำให้เรื่องของการเงินนะคะ น่าจะดีนะคะ กว่าช่วงต้นเดือนนะคะ หรือถ้าวันไหนมีความคิดที่จะลงทุนเนี่ยนะ เราก็ไปลงทุนในช่วงกลางเดือนไปนะคะ น่าจะเกิดโอกาสมากกว่านะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดนี่มีดวงนะ ที่จะมีคนเข้ามาผูกพันในเรื่องของความรัก แต่คนโสดนี่ควรที่จะคบเป็นเพื่อนไปก่อนจะดีกว่า เพราะว่าเดือนนี้ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การคบซ้อนนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เป็นความรักที่จริงจังเท่าที่ควร ฉะนั้นการเป็นเพื่อนกันนะ อาจจะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าการเป็นคนรักนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการมีปากเสียงกันในช่วงนี้ เรื่องของการทะเลาะวิวาท เรื่องของการใช้ความรุนแรง มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น คือบางคู่นี่อาจจะมีมาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งมันก็ยังได้รับผลกระทบเข้ามาสู่ในช่วงเดือนนี้อยู่นะคะ ฉะนั้นเรื่องของความไม่เข้าใจกันปัญหานะคะ หรือการนอกใจกันอาจจะเข้ามาบ้าง อยากให้กลับไปปรับกันนะคะ หรือว่าต้องมาจับเข่าคุยกันนะคะ เคลียร์ปัญหาใจกัน จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ชัดเจนมากขึ้น ถ้าอยู่กันต่อได้ก็อยู่ ถ้าอยู่กันต่อไม่ได้ก็อาจจะมีเรื่องของการเสนอที่จะหย่าร้างกันนะคะเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งมันอาจจะมีเรื่องของทางออกดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรักด้วยในช่วงนี้ แต่ถ้าถามว่ายังรักกันอยู่หรือเปล่า ยังรักกันนะ ฉะนั้นคู่ไหนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้แล้ว หรือเดือนนี้นะคะ ถ้ามีความขัดแย้งกันก็ควรนะคะ ที่จะไปปรับความเข้าใจกันนะคะ หรือพยายามให้และรับอย่างเท่าเทียมด้วย จะได้มีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ลงตัวมากขึ้น สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็ต้องระวังปัญหาการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะ เรื่องของอุบัติเหตุ ของหล่นจากที่สูงอ่ะกระแทกศีรษะอันนี้ต้องระวัง อย่าไปเดินในสถานที่ที่เขากำลังต่อเติมซ่อมแซมหรือก่อสร้างให้หลีกเลี่ยง หรือบางทีเนี่ยเดินไปไม่มองนะ เดินไปชนต้นไม้อย่างเงี้ย หัวแตก อันนี้ต้องระวังนิดนึงค่ะ แล้วก็นะคะ บริเวณทรวงอกเต้านม ช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะ เรื่องของการติดเชื้อต่างๆต้องระวังนะ เพราะยังเห็นอาการ บาดเจ็บนะคะ หรือเรื่องของการผ่าตัดเกิดขึ้นอยู่นะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจ การทำงานของปอดไม่ค่อยดี นะแล้วก็เรื่องของช่วงล่างนะคุณสุภาพสตรีนี่ก็คือมดลูกคุณสุภาพบุรุษก็คือช่วงล่างอ่ะเดี๋ยวนี้อาจจะต้องควบคุมเรื่องของการกินหรือน้ำตาลในเลือดนิดนึงนะคะไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดราศีธนูนะคะสุขภาพร่างกายของญาติพี่น้องคู่ครองคนรักนะซึ่งต้องไปดูแลหรือใส่ใจกันให้เยอะหน่อยเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์นะคะเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นงานใหม่นะเพียงแต่ว่างานที่เราได้เริ่มต้นในช่วงนี้อาจจะไม่ใช่งานที่เราแบบทำเองอาจจะถูกบังคับให้ทำนะมันยังมีเรื่องของปัญหาการทำงานหรือว่าเราต้องไปแก้ไขในช่วงนี้อยู่นะคะฉะนั้นถือว่างานอาจจะยากนะคะหรือนะคะได้รับแรงกดดันนั่นแหละต้องอดทนนิดนึงถือว่าผลจากเรื่องของการทำงานนะคะหรือการแก้ไขปัญหาจะทำให้คุ้มค่านะคะแล้วยังเกิดประโยชน์กับเรื่องธุรกิจอยู่นะคะ ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งหรือการทะเลาะวิวาทกันด้วยส่วนเรื่องของการเงินนะคะยังเป็นเดือนที่ค่าใช้จ่ายยังเยอะอยู่นะคะฉันยังต้องควบคุมเรื่องการเงินส่วนเรื่องของความรักคนโสดนี้มีคนเข้ามาคุยแต่พัฒนายากค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีปากเสียงกันในช่วงนี้นะคะต้องระวังนิดนึงแล้วก็สุขภาพร่างกายก็อุบัติเหตุหรือการผ่าตัดนะคะต้องดูแลนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันจันทร์ถือว่าส่งผลดีค่ะไม่ว่าจะไปสมัครงานไปสอบบรรจุหรือรอการถูกโปรโมทนะคะก็จะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นโดยเฉพาะคนที่ทำงานข้าราชการหรือแม้แต่คนที่ทำงานด้านกฎหมายถือว่าจะส่งผลในด้านดีหรือคนที่ทำงานประจำอาจจะเป็นเดือนที่ถูกกดดันบ้างหรือถูกเรียกไปพูดคุยบ้างนะคะแต่ถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องงานอยู่อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องลงไปควบคุมบริหารหรือว่าทำงานด้วยตัวเองอะนะจะทำให้นะคะส่งผลดีมากยิ่งขึ้นส่วนเรื่องของการเงินนะคะรายได้ยังเข้ามาอยู่แต่เดือนนี้นะคะต้องควบคุมการใช้จ่ายนะคะแล้วก็ต้องทำให้การเงินหรือการใช้จ่ายเป็นระบบระเบียบมากขึ้นส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาพูดคุยนะแต่ยังเป็นความรักที่ยังต้องใช้เวลาค่ะถือว่ายังไม่โดดเด่นนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักอาจจะต้องปรับความเข้าใจกันนะคะแล้วพูดคุยกันให้มากนะคะไม่อย่างนั้นมันจะมีเรื่องของการหย่าร้างเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าเดือนนี้นะคะคนที่เกิดวันจันทร์นะคะต้องไปจัดการปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความนะอันนี้มองว่าไม่เสียหายนะคะอาจจะไปมีเรื่องของการแบบเตรียมการอุทธรณ์อะไรประมาณนี้อันนี้มองว่าเป็นสถานการณ์ค่ะก็น่าจะส่งผลดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานแน่นอนเพื่อนจะเข้ามานำข่าวดีให้หรือผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การสนับสนุนการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องแล้วก็เป็นเดือนที่จะมีโชคลาภกับเรื่องของการเงินส่วนในเรื่องของความรักคนโสดถือว่ามีดวงที่จะพบรักที่ดีอาจจะเป็นเพื่อนกันก่อนแต่มีโอกาสพัฒนาส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะเดือนนี้จะเด่นเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะจะเข้ามาให้การสนับสนุนนะหรือว่าทำให้เรื่องของธุรกิจหรือการทำงานเติบโตมากขึ้นส่วนเรื่องของการเงินรายได้ยังเกิดสภาพคล่องนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดนี้ถือว่าโดดเด่นนะจะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่น คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ การทำงานยังต้องระวังเดือนนี้ต้องกระตุ้นกับเรื่องงานหรือสร้างผลงานให้มากๆ คือบางคนถ้าอยู่ในช่วงว่างงาน ต้องออกไปหางานนะคะ ไม่งั้นจะว่างงานนาน หรือบางคนเนี่ยทำงานประจำอยู่ เราก็อย่าหยุดงานบ่อยนะคะ หรือว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยอย่าดูหนัง อย่าดูซีรีส์ อย่าเล่นเกมในเวลางาน ไม่งั้นอาจจะถูกปลดนะคะ หรือถูกลดตำแหน่งได้นะ หรือถูกเรียกไปต่อว่านะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้นะคะ ต้องกระตุ้นผลงานหรือต้องขยันให้เยอะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ค่าใช้จ่ายเยอะมากนะคะ ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ ฉะนั้นต้องควบคุมบ้าง แล้วก็การทำธุรกรรมการเงินด้านสื่อออนไลน์ต้องระวังค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีเสน่ห์นะคะ แต่ยังไม่ใช่รักแท้นะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักจะมีปัญหาเรื่องของมือที่สาม คู่ครองของเราอาจจะเจ้าชู้ด้วยต้องระวัง สุขภาพร่างกายก็อาหารการกินหรือต้องควบคุมเรื่องของน้ำตาลในเลือด แล้วก็การกระดูกค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะ การทำงานนะคะยังส่งผลในด้านดี แต่ต้องระวังปัญหากับคุณสุภาพสตรีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจ ปัญหาความขัดแย้งหรือความไม่ลงรอยกันนะคะ ต้องระวังนิดนึง โดยเฉพาะบางคนเนี่ยหัวหน้าเป็นผู้หญิงนะ เราอย่าไปมีปัญหากับหัวหน้านะ แล้วก็กลุ่มลูกค้านะ หรือผู้สนับสนุนด้านการเงินการลงทุนเนี่ย เป็นคุณสุภาพสตรีอย่าไปมีปัญหานะกับเจ้าของเงินนะ ไม่งั้นเรื่องของการทำงานนี่นะคะ จะค่อนข้างแบบได้รับผลกระทบนะ หรือสูญเสียโอกาสได้ง่ายนะฉะนั้นอย่าใช้ทิฐิอีโก้กับเรื่องของการทำงานนะคะ ส่วนการเงินรายได้เข้ามาละ แต่ให้ระวังปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่เราใช้จ่ายเยอะนะคะ แล้วก็เอกสารด้านการเงินเนี่ยอาจจะต้องควบคุมนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดเนี่ยนะคะ ถือว่ามีคนเข้ามาผูกพันในเรื่องของความรักนะ แต่จะมีปัญหาเรื่องของฐานะ เรื่องของการเงินนะคะ รักยังมีอุปสรรคค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็จะมีปัญหากันนะคะชีวิตคู่ชีวิตรักไม่มีเรื่องของความรักเกิดขึ้นแล้ว จะมีแต่เรื่องของผลประโยชน์เรื่องของการเงินนะคะล้วนๆเลยนะคะ ฉันต้องระวังตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงาน โอกาสหรือความสำเร็จจะเกิดขึ้นนะ คุณสุภาพสตรีนะคะ จะเข้ามาให้การสนับสนุนทุกเรื่อง เรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องเลยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะ คนโสดนะคะ ถือว่ามีคนเข้ามาเริ่มต้นในความรักนะคะ แต่ว่ามันยังเป็นไพ่คนโสดอยู่นะฉะนั้นถ้าเดือนนี้นะคะ ถามว่านะคะ ถ้าเราเป็นโสดอยู่เนี่ยน่าจะดีกว่าการมีคู่นะ ฉะนั้นคนโสดก็ไม่ต้องรีบร้อนนะ คนที่เข้ามาแล้วก็คบเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักนี่ยังเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องงานเรื่องธุรกิจ แต่อยากให้เติมความหวานกันให้มากๆนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันศุกร์ วันเสาร์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะ ก็คือวันพฤหัสบดีแล้วก็วันอาทิตย์ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำสอดคล้องกันหรือเปล่าไพ่แสงสุขก็บอกงานเกิดโอกาสแน่นอนนะ เรื่องของการทำงานเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนกันนะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นทำให้เรื่องของการทำงานเกิดการเคลื่อนไหวค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่ารายได้การเงินนี้จะเข้ามานะคะ แล้วก็จะมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือด้วยนะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของความล่าช้านิดหน่อยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการเตือนคนที่เกิดราศีธนูด้วยว่าในเรื่องของการเงินเนี่ย เมื่อเราได้รับแล้วเราควรที่จะรู้จักให้ต่อไปด้วย ไม่ใช่จะรอรับอย่างเดียวต้องรู้จักให้เขาด้วยนะ จะทำให้เรื่องของการเงินของคนที่เกิดราศีธนูนะคะ ดีมากขึ้นหรือได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขบอกคนโสดยังไม่เด่นแหละ ความสัมพันธ์ที่เข้ามามันก็จะไม่ใช่ความรักจะเป็นแต่เรื่องของเงื่อนไขนะคะ หรือว่าคนที่เข้ามาก็จะเข้ามาบังคับ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะฉันต้องปรับหรือทำความเข้าใจกันให้มาก สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ จะมีอาการปวดศีรษะนะคะ ปวดเหงือกปวดฟันนะ รวมถึงหัวใจความดัน ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจ โดยเฉพาะคนไหนที่ทำงานในที่มีฝุ่นเยอะๆนะคะ ต้องดูแลตัวเองให้มากหน่อย แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุทางนิ้วมือหรือข้อมือนะ อาจจะเกิดขึ้นค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ